มาดูทีวีกับยาย นี่นะครับ มาดูทีวีกับยาย ดู ดูทีวีด้วยหน่อย ในแก๊งเรานะครับ นี่นะครับพี่น้อง เด็ก <laughs> ขอดูทีวีด้วย
มากเลย
มันมาดูทีวี
นางเอกเขาจอบมากนะ
ชอบดูละครนะครับ
หนังตลก เอาก็กันเมื่อกันแม่
ยังมามาเบิ่งหนัง นี่นะครับ ความสุขของคนเลี้ยงวัวนะครับ นี่ครับ ฝากติดตามน้องๆด้วยนะครับ กัปตันเอฟฟาร์มกลับบ้านไปเลี้ยงวัวครับ
นางเอกมันหน้าตา
ใครที่อยากได้วิตามินและแร่ธาตุมิกเซอร์คาวนะครับ กินแล้ววัวกับสัตว์ไวนะครับ
นางไข่เกียร์ ดูหน่อยก็ไปหาไปหาแก
ผสมติดง่ายนะครับ วัวหลังคลอดนะครับ
ฮะ
ไม่เกินสามเดือนผสมได้แน่นอนนะครับ ก็ หลังคลอดให้กินได้เลยวันละหนึ่งช้อนนะครับ จะได้วัวแข็งแรงแบบนี้นะครับ สำหรับลูกวัวก็กินได้นะครับสำหรับขยายโครงสร้างนะครับสำหรับอาหารเสริมวัวมิกเซอร์คาวนะครับ ก็อ่ะนะดูขอดูทีวีนะฮะ จะนอนดูทีวีนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ